สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ วันนี้จะพามาดูวิธีการเก็บยางของน้าเสริมนะ มื้อนี้เก็บยางพี่น้องเอ้ยบ่ได้กรีดโดน ไม่ได้กรีดนานแล้ว ตั้งแต่ช่วงปีใหม่ แต่กรีดก่อนนั้น ไม่รู้ได้ ไม่เดี๋ยวมาลุ้นดูนะคะว่าวันนี้ จะได้กี่ถัง <laughs> จะได้กี่กิโล อันนี้เพิ่งเก็บสวนแรก นี่ อืม ก็ ก็ ก็พอได้อยู่ ก็พอได้อยู่ อันนี้น้าเสริมกรีดคนเดียวเลยเด้อ กรีดผู้เดียวเลย มันเข้าหน้าแล้งแล้ว เหม็นเป็นเหม็น เหม็นมากไหมน้าเสริม หอม
เราจะรวยแล้ว
เราจะรวยแล้ว <laughs> เราจะรวยแล้วสัน นี่ โชคดีหน่อย ช่วงน้าเสริมกรีดคนเดียวแล้วก็มี เอ่อ วันนี้มีคนงานด้วย พี่วาดแกมาเก็บยาง โอ้นางทำใจปะ คิดไว้ในใจไหมนะเสริมว่า เขาเรียกว่าอะไร งวดนี้จะได้กี่ถังสวนนี้
ไม่สองถังนี่แหละ
ดูดู
ประมาณสี่ห้าถังนี่แหละ
ดูดูดู อืม กี่อย่าง มันก็ไม่ได้แบบนี้ทุกต้นเนอะทุกคน นี่มันก็ไม่ใช่แบบนี้ทุกต้น
คนใหญ่วะอย่าง
ไหนไหนไหนเดี๋ยวโชว์หน่อย เบ้ยไหน <laughs> ใหญ่อยู่นะ
ได้แล้วกิโล
ฮอด ฮอด บ่ฮอดสองเนาะ น่าจะไม่ถึงสองกิโล
น้ำหนักข่อยเสียหอด
น้ำหนักข่อยจะหอดอันเดียววะติ นี่ มันก็ไม่ใช่แบบ มันก็ไม่ได้เยอะแบบนี้ทุกต้นเด้อ นี่ แต่ นี่ นี่มันก็เป็นแบบนี้นะ
แบ่งกัน
แบ่งกัน เออ มันบ่ได้หลายคู่ต้นเด้อ ต้นเล็กต้นใหญ่ ต้นนี้มันเล็กก็ปิดไปแล้ว อืม เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้กรีดนานมาก ปีใหม่หยุดปีใหม่หลายวัน <laughs> หยุดปีใหม่หลายวันหลายคืน โอ้โห ทุ่งหญ้าสวาน่านะแต่ อ้าว ไปไหน
เก็บยอดมาอูบเพิ่นเจ้าน่ะเหรอ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังตามไปถ่ายคลิป
มาถ่ายดูมันกำลังงามพักลงมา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 
โอ้ไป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  งั้นเราจะพักน้าเสริมไว้ตรงนี้ก่อน
เอาไปหยัง
เดี๋ยวเราจะมาต่อกันไปเก็บผักก่อนไปเอาคลิปนึงกัน ไม่เดี๋ยวให้มันได้หลายถังก่อนแม้ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เดี๋ยวเรามาแล้วจากเก็บผัก เราก็ได้หนึ่งคลิป นู่นได้ล้อแรก รถ อืม ช่วย นี่เต็มคันรถ เต็มคาราเบลเลย เป็นไข้คาราเบล <laughs> บอกแล้วว่ายายายา เพิ่นเฮากินทุเรียนไอ้ว่าเอ้ยเพิ่นเพิ่นก็กินแล้ว เพิ่นมีบอกว่าเพิ่นเป็นคอแฮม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 เพิ่นว่ากินโลดเพิ่นว่าเพิ่นยาวเฮาค่อยกินมาทุเรียน คอยก็กินกับเฮาเรียบร้อยแล้วคอคอคอก็แฮมแฮมเพิ่นว่า โอ้ว่ะ <laughs> เยอะเป็นน้ำเดียว
มาเยอะปีน้ำเดือแล้ว
ยืมรถเลยนะ
อาการล่อแร่แล้ว เอออาการร่อแร่ รอดไหมไม่รอด อยากกินอันนี้ยังก็ อยากกินสองเม็ดพุ่น กินทีละเม็ดก่อนดีคอเจน
อยากกินยังกินรถมันเปล่ากิน สงสัยชีวิตเราจะสั้นแล้ว
<laughs> สงสัยชีวิตเราจะสั้นแล้ววะซะ เฝ้าเฝ้าหาเฝ้าหาผู้ใหม่ก็เด้อสนะเฝ้าหาผู้มาเก็บยางผู้ใหม่ก่อน
ตายแล้วบ่ได้กินเด้อ
อ๋อตายแล้วยังไม่ทันได้กินอันที่
เปล่ากิน อ๋อ มันไปขัดกับรถ
มันจะเป็นไข้หวัด มันจะเป็นไข้ อืม
อากาศ
มันหนาวอีเด้มื้อเช้านี่นะมันเย็นคัก
เออ
เจ็บมือครับ ไปเบิ่งกันนะครับ
ไม่
เบิ่ง
อัน
บุ้งพุ้นบ่
เราจะ
อืม
เนี่ยก่อน
ไปก่อน
อย่างนี้
มันเราจะเก่าเยอะ ไปหม้อเลยได้
เอ้ย
เตรียมเตรียมไม้ที่นี่ กัดจริงๆ
มันบักกว่าไผ
อืม
ไปถึงกันได้ฟ้อนแล้วไปมอง
เด้อ
เป็นยัง ว่าที ทีว่าทีห้าวทีอ้อแล้วอ่ะ
พี่สิริพรวะ
อืม
ทีอ้อบอกทีว่า ไม่อยากทีห้าวทีอ้อเลย
บาดแกก็จะจัดเรียงแบบนี้ อืม ก็ถือว่าได้ได้เยอะอยู่สำหรับยางหน้าแล้ง แล้วก็ยางไม่ค่อยได้กรีด พักหยุดช่วงปีใหม่ยาวเกิน หยุดกี่วันสี่คืน <laughs> หยุดสี่คืน
สามวันสี่คืน
เพิ่นยิงอย่างกระติกเสื้อไก่แล้วมีถือไก่แล้วถังสอด พดแล้วค่อยว่ามื้อนั้นเพิ่นยิงทอแตะ
อืม
กระโพดกระโพ
หลายหลังเนาะ จุกอะไรทั้งงานอะไร
โอ้ย
นั้นจุกเอาแม่นแน่นอนจุกทางหน้าเนาะ
เออ
หลังที่เยอะ
มัน กระดึง
อืม
ช่วงหน้าแล้งใบยางก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นสีแดงเหมือนไฟไหม้เลย ใบก็จะร่วง ใบก็จะร่วงนะ ต่อไปอ่ะ พอเข้าหน้าแล้ง เราก็ต้องกรีดต่อไป เขาเรียกว่ากรีดตัดดอก ไม่ให้มันเป็นดอก เพราะถ้ามันเป็นดอกเยอะ หมากยางมันก็จะหลาย หลายแล้ว เพื่อหมากยางมันสิแตก ก็จะได้เปิดอีกนะ หน้ายาง เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันอีกคลิปหนึ่งว่ายางสองสวน จะได้กี่ถังนะคะ และจะได้กี่โล สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย รอค่ะ ว่าจะได้กี่ถัง